สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VR Solo นะครับอยู่กับผมอาร์มวันนี้ก็จะเป็นการรบครั้งสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ จะเป็นการรบกับอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เป็นศัตรูรายใหม่ของเรา นั่นก็คือวีรันเดีย และกองทัพของเขาก็จะมีจำนวนมากกว่าเราเกือบเท่าตัว ซึ่งผมเองไม่อยากจะเป็นศัตรูกับทางวิรันเดียเลย แต่ทางวิรันเดียได้นำกองทัพมาโจมตีกองทัพของผมบ่อยมากไม่ว่าผมจะยึดหัวเมืองเล็กๆใหญ่ๆหรืออะไรก็แล้วแต่วิรันเดียก็มีความโลภและบุกยึดอาณาจักรที่ผมยึดมาได้เสมอทำให้ผมต้องกลับไปตีเอาคืนมาจนผมเกิดความรำคาญ ในครั้งนี้ถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะต้องสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นองค์ราชาและก่อตั้งประเทศหรืออาณาจักรที่ผมจะต้องปกครองด้วยตัวเองและวิรันเดียก็เป็นศัตรูกองทัพสุดท้ายที่ผมจะต้องสู้รบด้วยและด้วยกองกำลังของวิรันเดียที่มีมากกว่าเราเกือบเท่าตัวทำให้ผมจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนทหารอย่างยาวนานเพื่อมาสู้ศึกในครั้งนี้แต่ด้วยเรายังไม่เป็นอาณาจักรเรายังเป็นเพียงกลุ่มทหารรับจ้างทำให้จำนวนทหารของผมมีอยู่จำกัดซึ่งหมายความว่าจำนวนกองทัพของเรายังคงน้อยกว่าวิรันเดียแถบสีส้มด้านซ้ายด้านบนจะเป็นของทหารวิรันเดียและแถบสีแดงด้านขวาจะเป็นทหารของกองทัพเรานะครับสังเกตได้ว่าจำนวนของเราจะน้อยกว่าเกือบครึ่งหนึ่งของเขาเลยโดยปกติแล้วเวลาที่ผมเจอกองทัพที่มีจำนวนมากผมจะใช้ยุทธวิธีและการเดินทัพที่ค่อนข้างซับซ้อนเพื่อเอาชนะข้าศึกที่มีจำนวนมากกว่าเราแต่ในครั้งนี้เป็นศึกสงครามครั้งสำคัญเปรียบว่าเป็นศึกสงครามแห่งศักดิ์ศรีเลยก็ว่าได้เพราะถ้าเราชนะศึกในครั้งนี้เราจะสามารถสร้างอาณาจักรประกาศตัวเป็นประเทศได้ผมจะไม่ใช้กลวิธีใดๆในการสู้รบผมจะนำทัพของผมเข้าชนแบบตรงๆเพื่อประกาศให้ทุกอาณาจักรรู้ว่ากองทัพของผมมีความเกรียงไกรและเข้มแข็งมากแค่ไหน
Soldier troops! Soldier attack! Infantry! Forward! Soldier!
ในที่สุดพวกเราก็ทำได้สำเร็จสุดยอดมากทหารทุกคน เอาล่ะต่อไปเราก็จะมาสร้างอาณาจักรกันนะครับ VR Solo เรียบร้อยเราก่อตั้งเป็นอาณาจักรของเราแล้วครับ และนี่ก็คือห้องประชุมของเหล่าเสนาธิการในการวางแผนการรบ ต่อไปการรบจะมีความเข้มข้นมากขึ้น การทำสงครามในครั้งต่อไปจะเป็นการแย่งชิงดินแดนและการขยายอาณาจักรออกไปทั่วแผนที่ เหล่ามิตรจะเปลี่ยนกลายเป็นศัตรู แต่เราจะพยายามรักษามิตรไว้ เพราะการที่เรามีพันธมิตรจะทำให้เรายิ่งเข้มแข็งขึ้น ถ้าใครชอบและถูกใจ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe รายการ VR Solo ท่านจะได้ไม่พลาดทุกความสนุกและตื่นเต้น สวัสดีครับ